นี่นะครับเป็นนวัตกรรมในการล้างเมล็ดต้น Tower Tree ที่เราเก็บมาวันนี้ เห็นไหมครับว่าเมล็ดสวยมาก ดูสิครับ สะอาดมาก เห็นไหมฮะ สะอาดมากแล้วเม็ดคุณภาพดีมากที่เราเก็บมาวันนี้นะครับ ดูนะฮะ เฉพาะวันนี้นะครับว่าได้มามากแค่ไหน ดูสิครับ แล้วเม็ดดีมาก เม็ดดีทั้งหมดเลย เนี่ยครับ ฟังเสียงสิครับ สตังค์นะครับ นี่สตังค์นะครับ สตังค์ผม ค่าอาหาร ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ค่าไฟฟ้า ค่าจิปาถะ ค่าขนม ค่าผงซักฟอก ค่าสบู่ โอ้ย มากมาย มากมายมหาศาล โอ้ย ดูสิครับ โอ้ เห็นแล้ว ดูสิครับ เงิน โอ้ย ดีใจ เป็นน้ำพักน้ำแรงสุดๆ น้ำพักน้ำแรงสุดๆเลยนะครับนี่ ดูสิครับ โอ้โห ทุกเมล็ดนี่ สวยๆทั้งนั้นเลย เมล็ดดีทั้งนั้นเลย โอ้ย ดีใจมาก สวยมากๆ เดี๋ยวเราผึ่งไว้ให้แห้งแล้วก็ค่อยมานับจำนวนว่าได้จำนวนเท่าไหร่ เย้เย้เย้